สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักสิบล่างตัวเดียวเน้นๆนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับผมเผื่อท่านใดอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ หลักสิบล่างนะครับสูตรนี้จะเป็นสูตรตัวเดียวนะครับ วิธีการคำนวณของสูตรนี้นะครับเราจะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักร้อยบน บวกหลักสิบบนนะครับบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบหน้าครั้งที่สอง บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับบวกหลักสิบท้ายครั้งที่สองแล้วก็บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่สอง แล้วบวกสองคงที่จะได้เลขเด่นเลขเดียวนะครับ สถิติสูตรก็เข้ามาหลายงวดนะครับเข้าตั้งแต่งวดที่ออกห้าแปดนะครับเป็นงวดแรกนะครับ งวดแรกนี่คำนวณได้เลขห้านะครับ ก็ออกห้าแปดนะครับถูกเป็นงวดแรกนะครับ ถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับก็คำนวณได้เลขสี่นะครับตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออกสี่เจ็ดนะครับก็ถูกเป็นงวดที่สองนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลขเก้านะครับ ผลรางวัลออกเก้าสองนะครับก็ถูกเป็นงวดที่สามนะครับ งวดถัดมานะครับผมสูตรก็คำนวณได้เลขแปด ผลรางวัลออกแปดศูนย์นะครับ แปดก็เข้าสิบล่างนะครับถูกเป็นงวดที่สี่ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลขห้านะครับ ผลรางวัลออกเบิ้ลนะครับห้าห้า ห้าก็มาสิบล่างนะครับ ถูกเป็นงวดที่ห้า งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลขเจ็ดนะ ผลรางวัลออกเจ็ดสามนะครับ เจ็ดก็มาสิบล่างก็ถูกเป็นงวดที่หก แล้วก็งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลขเก้านะครับผลรางวัลออกเบิ้ลนะครับเก้าเก้า เก้าก็มาสิบล่างถูกเป็นงวดที่เจ็ดนะ แล้วก็งวดล่าสุดเลยนะครับสูตรคำนวณได้เลขเจ็ด ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออกเจ็ดหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้นะครับ เจ็ดก็มาสิบล่างถูกเป็นงวดที่แปดนะครับสถิติ ก็ถือว่าเข้าดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณแนวทางงวดใหม่นะครับในงวดวันที่สองพฤษภาคมนะครับว่า สิบล่างตัวเดียวสูตรนี้ จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับมาดูวิธีการคำนวณนะครับ ใช้หลักแสนนะครับเลขเก้า บวกหลักร้อยบนเลขเก้า บวกหลักสิบบนเลขศูนย์ บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหก บวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ด บวกหลักสิบหน้าครั้งที่สองเลขเจ็ด บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับเลขเจ็ด บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ด แล้วบวกหลักสิบท้ายครั้งที่สองเลขห้า บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขหนึ่ง บวกเลขสองคงที่ เดี๋ยวขอเช็คข้อมูลนิดนึงนะครับ เก้า เก้า ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด นะครับ เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง สอง นะครับ ครบนะครับ เก้า เก้า สิบแปด สิบแปด บวกหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกเจ็ด สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด บวกเจ็ด สามสิบแปด สามสิบแปด บวกเจ็ด สี่สิบห้า สี่สิบห้า นะครับ บวกอีกเจ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง บวกห้า ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ นะครับ ได้หกสิบ ได้เลขศูนย์ ในงวดใหม่นะครับ ในงวดใหม่ สิบล่างตัวเดียว ได้เลขศูนย์ สูตรนี้เป็นแนวทางที่ผมทำสถิติไว้ในงวดที่ผ่านมานะครับ แล้วว่าบังเอิญมันเข้าสูตรนี้สูตรเดียวนะครับ ในงวดที่ผ่านมาในหลักสิบล่างตัวเดียวนะครับ ผมทำไว้อยู่ประมาณ สิบสอง สูตรนะครับ ทำไว้อยู่ประมาณ สิบสอง สูตร นี่ก็อย่างที่เห็นนะครับ สูตรอื่นหลุดหมดนะครับ ไม่มีเลขเจ็ดนะครับ ไม่มีเลขเจ็ดแม้แต่ตัวเดียวนะ ผมก็จดไว้หลายสูตรเนาะ เพราะว่าบางครั้งอาจจะเลือกไม่ถูกนะครับ ตัวที่เข้าคือเลขเจ็ดสูตรนี้ แล้วก็งวดวันที่สองพฤษภานะครับ ก็คือเลขศูนย์ สูตรที่ลงให้เมื่อสักครู่นี้เองนะครับ สูตรนี้อยู่ในสูตรที่เจ็ดนะครับ สูตรที่เจ็ด สูตรนี้นะครับ นี่นะครับ เหลือแค่สูตรเดียวนะครับ จะเข้าหรือไม่เข้าตรงนี้ก็ไม่มีใครตอบได้นะครับ ตรงนี้ก็ยังเห็นว่ามันมันเดินอยู่นะครับ ก็เลยเอามาลงให้ท่านผู้ชมเผื่อใครจะชอบนะครับ มีแนวทางไหนที่เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมผมก็เลือกเอามาให้ดูนะครับ สูตรใหม่ก็เตรียมไว้อีกหลายสูตรนะครับ แต่อันนี้ก็คือแนวทางที่ทำไว้ในงวดก่อน มันเหลือแค่สูตรเดียวก็ลงให้ดูก่อนนะครับ เลขศูนย์ ถามว่ามีโอกาสมาหรือเปล่า มีนะครับ เพราะว่าหลักสิบล่างในงวดที่จะถึงนี้ฟันเลขคู่นะครับ นี่นะครับ ฟันเลขคู่มีศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับ เลขศูนย์ติดในนี้นะครับ ถ้าเป็นเลขคี่นี่ต้อง ต้อง ต้องคาดว่าไม่ ไม่น่าจะมานะครับ คาดว่าจะเป็นเลขคู่นะครับ ศูนย์นี่นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ศูนย์จะมี ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก หรือ ศูนย์ เจ็ด ถ้าศูนย์มานะครับ ศูนย์มันจะอยู่หลักสิบล่างนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบเลขศูนย์นะครับ ก็รอดูสูตรใหม่นะครับ มันอาจจะมีเลขสอง เลขสี่ เลขหก เลขแปด นะครับ ยังมีอีกหลายสูตรที่ผมเตรียมไว้นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ใครชอบนะครับ แนวทางต้องไปรอดูในวันที่สองพฤษภาคม ถึงจะรู้ว่าสูตรมันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แนวทางสูตรคำนวณนะครับ ก็ลงให้ทุกวันนะใครชอบสูตรไหนก็เลือกนำไปเป็นแนวทางได้เลยนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับหลักสิบล่างตัวเดียวเน้นๆเนาะสูตรใหม่นะสูตรนี้ สูตรใหม่นะครับ ต้องลุ้นว่าวันที่สองจะเข้าไหมนะครับ ชอบแนวทางก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลสูตรใหม่ๆนะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ